อะไรอ่ะ ไปไหมไปขึ้นรถไหมเนี่ยขึ้นรถไหม ตกลงจะขึ้นรถไหม ขึ้นรถไหม
นี่ไงขึ้นรถแล้ว <laughs> เนี่ยเหรอ
อ่าเราจะขึ้นไปแบบเนี้ยเหรอ
แบบเนี้ยคือรถ อันนี้ไม่ใช่ขึ้นรถ
อ่ะ
ทำไม บอกว่าเปิดตัว ใช่ไหม ใช่ ใช่ ให้ป้าเปิดตัวได้ ไปที่
<laughs>
อ้าวเร็วอ้าวเร็วอ้าว
อ๋อ อ๋อ
เออ หล่อมาก ไป นี่ มา เข้ารถเลย
อืมสนใจวันนี้สนใจ วันนี้อยากเที่ยวขับเองเลยเร็วไปขับเองเลย
ไหนบอกจะไปไง
ไม่เอา
อ้าว เปลี่ยนมาขึ้นกับแม่ทางนี้ ไปกับแม่ลองขึ้นรถดิ ไม่ไป
รอบที่เท่าไหร่ไปเร็ว
นี่ไง
ไป
ไปเที่ยวเพื่อนๆ เข้าห้อง เข้าห้องก่อนเลยเหรอ
มา เที่ยวนะไปไหมเข้ารถไหม
อ่า
เข้าไหม เข้าไหม อ้าวเข้าห้องไหมชวนเข้าห้องแล้ว
<laughs> อ่า
ไม่อยากเข้ารถ
ทำไมอ่ะ ทำไมไม่เข้ารถอ่ะ
ทำไมอ่ะเข้านะ
ไม่เข้า
คอยมองไว้เลยอ่ะถ้ารอดใต้หลังคารถเมื่อไหร่นะ บินหนี มาเร็วแม่ไปแล้ว
เนี่ยแม่อยู่ในรถยังไม่ไปเลย
เดี๋ยวแม่ไปกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวแม่กลับมา
เอาละ
เร็ว
เร็ว
เออ
เออ
เออแค่นี้แหละ
เออ
นั่นไง
<laughs>
มา
เออ ไป
โอเค ติดแม่นะแต่เรื่องขึ้นรถนี่ยอมมาดิ
ดูสิ
มาดิ
ไปสิ
เร็วค่ะแม่
เออ
เออนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆเออ
เออ นั่งเฉยๆเก่งมาก เร็ว เออ เห็นไหม
นั่งเฉยๆ
นั่งเฉยๆ ยังไม่ได้ไปไหน เออนี่ออกได้ตลอดเวลา
ไปแล้ว เร็วเขาจะไปแล้วไป
ไปนะ ปิดตู้นะ
ปิดตูแล้วนะ
ปิดตู้เลยนะ ฮะ
ปิดตูแล้ว
ปิดตู้นะหนึ่ง
ไปไป
สอง สาม
เออไปลูกไป
ไปลูกไป
ไม่เอาแล้ว ทำไมอ่ะ
อะไรนะ
ทำไมเข้าห้องเหรอ
ขึ้นรถแล้วไปเที่ยวแล้วนะ
ไปเที่ยวนะบ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย ไปเลยนะ ออกรถนะ
ไปแล้วไปไหม
เออ ไปไหมอ่ะ
หล่อไหม
<laughs>
<laughs> หล่อแล้วเที่ยวได้แล้วหล่อครับหล่อครับ ครับหล่อครับเที่ยวได้แล้วครับ
ครับ ถูกอาบน้ำยังครับถูกอาบน้ำยังครับ
ต้องอาไปได้เลย
ไม่ต้องอาบหรอกไปเที่ยว
นะครับ
เอ้ยเราไม่ต้องอาบ
นะ
อาบผ้าก่อน
อ้าวทำไมอ่ะจะไปเที่ยวแล้วไม่ตากผ้าทำไมอ่ะ
เอา
จะไปเที่ยวแล้วไม่ตากผ้าแล้ว
ลูกอยู่บ้าน
เฮ้ยลูกก็ไปเที่ยวด้วยกันนี่แน่นั่งรถแล้วขึ้นรถแล้ว
เข้าห้องก่อนไหม
ทำไมอ่ะไม่ไปอ่ะตกลงไม่ไปอ่ะ
<laughs>
จะเข้าห้องทำไม
เป็นไร
นะไปเที่ยวไงนั่งรถไปเที่ยวกันเบื่อเบื่อไปไหมเบื่อเบื่อ ไปไหมครับ
ไปไหม ไปไหม ห้องมันสกปรกเดี๋ยวไปเลยห้องหนูอะห้องตัวนี้สกปรก
เออ ห้องสกปรกอ่ะเข้าไปก่อน
<laughs>
ลูกอาบลูกอาบน้ำ
เหรอลูกต้องไปอาบน้ำด้วยอ๋
ไม่บอกว่าให้เข้าห้องไปอาบน้ำลูกจะไปต้องอาบน้ำ
เข้าใจได้ยังไม่ไปใช่ไหม
เอา
เร็ว
ทิชชู่หน่อย
เร็ว
เอา
อ่า
แหมแค่หยิบทิชชู่เองจะต้องถึงขนาดอึกอ้วย
ตก ขยับมาหน่อย
อ๋อสวยไหม
ตกลงว่าลูกจะไปหรือว่าลูกอยู่บ้าน
เออ อ่ะตกลงจะไปเที่ยวหรือจะอยู่บ้านเนี่ย ฮะ จะไปเที่ยวหรือจะเข้าห้อง จะไปเที่ยวหรือจะเข้าห้องเอาไง
ฮะ
ฮะลูก ว่าไงครับ
ไปเที่ยวหรือว่าอยู่บ้าน
อ๋อจะเข้าห้องก่อนไหมร้อนแล้ว
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ่ะไปเข้า
อย่าเพิ่ง
ออกมา
จ๊ะเอ๋ เออออกมาแล้วเอาไม่เป็นไร
ไปไหม
เราปรับความคุ้นเคยกันก่อน
ไปไหม
เออ เก่งมากเก่งมาก
ไป อยากจะไปอ่ะไป
ไปอ่ะ ไป
อ่ะลง
อ่ะลงลงลง
ลงนะอ่ะมาเกาะแม่ จึ๊บ
เออ
เออ โอ้ไม่เห็นน่ากลัวเลยรถอ่ะ หนาว
อืม
หนาวไหม
หนาวไหม <laughs> ไม่หนาวหรอก
ออกมาแล้วหนาวไหมคือข้างในมันร้อนไง
<laughs>
ข้างในมันร้อนไง
อ๋อข้างในมันร้อนป๊าป๊าไม่ได้สตาร์ทรถเออเข้าห้องเข้าบ้านนะ